สู้ๆโอเคไหมโอเคอยู่ สู้ๆค่ะเลี้ยวขวาค่ะเลี้ยวขวาค่ะ
ระวังนักกีฬาสวนกลับมาด้วยนะครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะเลี้ยวขวาค่ะไม่วงไม่วิ่งแล้วรอกินกาแฟใช่ไหม สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ เสื้อสีนี้ของอะไรอ่ะมาหลายคนเลย
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาครับผม
สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ วิ่งลำเพย เอ้ยใช่ไหมอะไรหนูอ่านถูกไหมอ่ะ ที่พี่เต๋าจัดปะ อ๋อ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะยิ้มหวานยิ้มหวานโอ้ยลุงมีคนซื้อข้าวเหนียวลุงแล้วขายข้าวเหนียวได้ขายมาพันกว่าคนเพิ่งมีซื้อ เย้ สู้ๆค่ะ แบ่งกันห่อเดียว <laughs> ข้าวเหนียว สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา
สู้ๆค่ะ เลี้ยวขวานะคะตรงนี้เลี้ยวขวานะคะ
เพราะว่าเราไม่ไปต่อ
สู้ๆค่ะ
ไม่ไปต่อนะ
เลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวานะคะสู้ๆค่ะร่าเริงหน่อยค่ะร่าเริงบันเทิงใจ ร่าเริง สู้ๆค่ะร่าเริงนิดนึง สู้ๆค่ะ
ใกล้แล้ว
อ่าค่ะใกล้หมดใกล้หมดแล้วไม่ใช่แค่สู้ๆค่ะ ตอนนี้เรามีลูกเสือสำรองมา สู้ๆค่ะ ตัวเองเขาอยู่นี่ ชักช้าอยู่ยาย
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาครับผม
สวัสดีค่ะ เหมือนเขาจะไปกันข้างหน้า สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวาครับ
เฮ้ยสิบโลสิบโลตรงสิบโลตรงนะคะสิบโลตรงนะคะ
ตรงนะครับยี่สิบห้าขวาครับผม
บอกขอนอนกับตะชูได้ปะได้ค่ะตะชูเอาพี่
ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะครับ
เอาใหม่ค่ะ action โอเค ถ่ายคลิปถ่ายคลิป ล่าเริงค่ะล่าเริงเลยค่ะ ล่าเริงเลยค่ะ
ยี่ห้าขวา
ล่าเริงค่ะล่าเริงค่ะโอเคค่ะ
ฉีกยิ้มเต็มที่เลย
เต็มที่เลยค่ะ ล่าเริงค่ะล่าเริงค่ะล่าเริงรอแลรอแล สู้ๆค่ะรอแลรอแล สู้ๆล่าเริงพอค่ะเดี๋ยวเกิน เอาล่าเริง ปลุกปลุกหน่อยปลุกหน่อยสู้ๆค่ะ
ยี่ห้าเลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะล่าเริงหน่อยค่ะล่าเริงหน่อยค่ะ ตรงตรงโกสเตน
ทีโพลตรงไปเลยนะครับยี่ห้าเลี้ยวขวา
เย่ ใจเย็นใจเย็น ขาควิดขาควิดขามันมาด้วยกันหรือเปล่า
โอ้ไม่รู้ว่าปุ้ยอยู่ตรงนี้ไม่งั้นวิ่งลงอย่างสวยเลยเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วิ่งลงเลยครับ
ยี่ห้าเลี้ยวขวานะครับ
แล้วท่าลงสวยด้วยเมื่อกี้ สู้ๆค่ะ ตอนนี้หนูจำใครไม่ได้แล้วทุกคนหน้าเหมือนกันหมดเลย หน้าเหมือนกันหมดแล้วเนี่ย เบลอกันไปหมด สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะตัวเองยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยโอเคค่ะ โอ้ยเมื่อยจัง สู้ๆค่ะดีค่ะ สู้ๆค่ะรอแลรอแลเขาอยู่ตรงนี้ สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะสวัสดีอุ้ยนั่งเหล่าอยู่ ได้หมดไม่รู้เนี่ย นั่ง สู้ๆค่ะ สู้ๆ
เลี้ยวขวานะครับ
พี่ inbox ไปด้วยนะหนูไม่ได้ลงขาย หนูลงแจก สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ ล่าเริงหน่อยค่ะล่าเริงหน่อยค่ะ
เลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ ป้ายเหลืองเลี้ยวขวา ป้ายดำยังไม่มาอีก ป้ายเหลืองเลี้ยวขวาป้ายดำตรงไป ป้ายดำเริ่มมาแล้วค่ะเข้าไปแล้ว อ่า ป้ายดำแซงไปหลายคนแล้ว <laughs> สู้ๆค่ะนะยิ้มหวานนะคะยิ้มหวาน
น้ำบึ้งโกรธน้ำไม่มี
นะ ได้ค่ะต้องยิ้มนะคะเจอกล้องไม่ได้ค่ะ สู้ๆค่ะ
Photoshop ใส่ปากยิ้มให้ด้วยนะคะ
สู้ๆค่ะ กินน้ำก่อนค่ะ มีค่ะ สู้ๆค่ะมาเรื่อยๆค่ะ มาค่ะสไลเดอร์มาเลยค่ะ สู้ๆค่ะร่าเริงค่ะร่าเริง
ขวาไปเลยครับ
ต้องยืนบอกตรงแยกแล้วแหละ
มันคัดไม่ออก
ฮะ
มันจะแยกไม่ออก
อ๋อ หมดยังเนี่ย sweeper แล้วเหรอ
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนไหนเขาสวนมา
สู้ๆค่ะ เอาเป็นว่าห้ามมาทางนี้ใครมาทางนี้ให้กลับใช่ไหม สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับ
เย่เย่ เจอจุดให้น้ำใช่ไหมสวัสดีค่ะ มี sweeper อีกไหมคะข้างหลัง
ข้างหลังมี
เรื่อยๆเลยใช่ไหมอ๋อใกล้แล้วใช่ไหม สู้ๆตัวเองร่าเริงเข้าไว้ร่าเริงเข้าไว้
ครับ เจ็ดกิโลตรงนะครับเจ็ดกิโลตรง
สู้ๆค่ะ
ครับผม
สิบสิบโลตรงไปนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวา
เขาก็ยืนทำอะไรกันนะ
เขากินน้ำค่ะกินได้
แล้วผมจะได้กินไหมเนี่ย
กินได้ กินน้ำเติมน้ำได้เลยค่ะ สู้ๆค่ะ เรามาด้วยใจสู้ๆสู้สู้
ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะครับ
เปลี่ยนระยะถ้าเปลี่ยนระยะก็ตรงไป เออเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพลาดไฮไลท์ข้างล่างนะคะ
เลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ ข้างล่างมีน้ำตกให้เล่นด้วย รับรองมี จริงข้าวเหนียวก็มีมีไก่ทอดกระเทียมหอมๆเลย หลอกหลอกไปเรื่อย สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะร่าเริงค่ะร่าเริง สู้ๆสู้ๆ สู้ๆค่ะ ร่าเริงหน่อยค่ะร่าเริงร่าเริงร่าเริง
ใครจะนอนมา
สู้ๆค่ะ
ผมลงไปเอาของข้างล่าง
เช่าเป ห้านาทีร้อยหนึ่ง
ลงไปด้วยป่ะ
สู้ๆครับเลี้ยวขวานะเลี้ยวขวานะ
เลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ เลี้ยวขวานะคะ สู้ๆค่ะเลี้ยวขวาใครจะกลับข้างล่างลงไปกัน สู้ๆค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่ได้เจอกันปีกว่า
ไม่ทักในเพจนะปุ้ยไม่ได้ลงไทยรัน ปุ้ยมาถ่ายปุ้ยมากับสตาฟ สู้ๆค่ะ ไปโหลดฟรีได้เลยนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้ สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับ ห้าสิบขวาครับ
สู้ๆค่ะสู้ๆค่ะ
ขวาเหมือนกันครับ
สู้ๆค่ะ อ่าโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย สู้ๆค่ะเย่เย่เย่อีกสองโลคิดไว้อีกสองโลอีกสองโลอีกสองโล สู้ๆค่ะ ป้ายดำตรงไปนะคะสิบเอ็ดโลสิบโลตรงตรงนะป้ายดำตรงนะ โกสเตส กินน้ำได้แวะกินน้ำได้นะคะสิบโลก็กินน้ำได้ค่ะสวัสดีค่ะพี่ตี bye bye ยิ้มหวานเลยค่ะยิ้มหวานเลยค่ะ มาค่ะ
ค่ะ
หนูหมดแรง
ดูเสียงพี่ว่าเสียงปุ้ยนี่หว่าเนี่ย
มาหนุกหนามาหนุกหนาค่ะ สิบโลเริ่มมีลงไปแล้วนะคะ สุดยี่ห้าเลี้ยวขวานะคะแวะกินน้ำก่อนค่ะ ยี่ห้ากินน้ำกินเกลือแร่เลี้ยวขวาค่ะ ถ้าถ้าใครจะลงข้างล่างรถคันแดงลงนะ รถคันแดงกำลังจะกลับข้างล่าง
ห้าสิบ
เลี้ยวขวานะคะ
ยี่ห้าก็ขวาเหมือนกันครับ
ยี่ห้าขวาสิบตรงนะคะ ยี่ห้าขวาสิบตรงแวะกินน้ำด้วยกันนะคะ สู้ๆค่ะ
ถึงน้ำแล้ว
อุ๊ยมีของกินด้วยเหรออ่าไม่ใช่
ไม่รู้ใครทำตกนะครับ
อ๋อ
เอาฝากไว้ตรงนี้ได้ไหมครับแล้วเดี๋ยว
ได้เขาประกาศได้ดิเดี๋ยวเราเอาไปให้ที่มีวอค่ะ
ไปทางไหนคะ สิบเอ็ด เค ค่ะ
สิบเอ็ดตรงค่ะแวะกินน้ำกินเกลือเกลือแร่ได้ละเกียร์ สิบเอ็ดตรงไปนะคะยี่ห้าเลี้ยวขวาค่ะ ไปเลยผู้หญิงคนแรกมั้งน่ะใช่ไหม คนที่สอง ไปค่ะไปค่ะยี่ยี่ห้าเลี้ยวขวานะคะ ยี่ห้าเลี้ยวขวา สิบโลตรงไปนะคะแวะกินน้ำได้ สิบโลตรงไปนะคะ กินน้ำกินเกลือแร่ได้นะคะ แล้วก็ตรงไปนะถ้าเลี้ยวขวายี่ห้าเลยนะ
สิบโลตรงนะครับยี่ห้าเลี้ยวขวา
สู้ๆตัวเอง สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ เอาล่าเริงหน่อยค่ะพี่ เป็นไงบ้างคะ เลี้ยวขวานะคะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวขวากินน้ำค่ะ คนสวยสู้ๆลูก เลี้ยวขวาค่ะโทรใครชวนหนูมาลำบากหรือหนูมาด้วยตัวเอง
ลากลากเขามาลำบาก
อ๋อเล่าชวนเขาด้วย สู้ๆค่ะ
เลี้ยวขวานะครับ
ไหวไหมเนี่ย
ตัวไหวครับ
เมื่อกี้รถคันแดงลงข้างล่าง สุดตรงไปค่ะตรงค่ะสิบโลตรงแวะกินน้ำได้นะคะ
สิบโลตรงนะครับสิบโลตรง ลงทางด้วยครับลงทางด้วย
สิบโลกินน้ำเกลือแร่ตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงเลยค่ะ ตรงไปเลยค่ะตรงธงอะค่ะ สู้ๆค่ะ
ตรงไปเลยครับผม
สู้ๆค่ะเลี้ยวขวานะคะ ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะ ยี่สิบห้าเลี้ยวขวาสิบโลตรงนะคะ กินน้ำก่อนค่ะ สิบโลกินน้ำตรงนี้แล้วก็ตรงไปตรงธงเลยนะคะทาง
ยี่ห้าเลี้ยวขวานะครับยี่ห้าเลี้ยวขวาสิบโลตรงไป
ทางตรง สิบโลตรงโอ้โหหนูน้อยสุดยอดลูก น้องจ๋าตรงไปเลยนะกินน้ำกินเกลือแร่แล้วหนูตรงไปตรงธงเลยค่ะ คนสวยยิ้มให้เขาหน่อยสิ
โลตรงไปเลยครับยี่ห้าเลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะเลี้ยวขวานะคะ
ยี่ห้าเลี้ยวขวานะครับ
ยี่ห้าเลี้ยวขวาสิบโลตรงนะคะ ของพี่ระยะไหนเอ่ยยี่ห้าเลี้ยวขวาสิบตรงนะคะกินน้ำได้พี่
ยี่ห้าเลี้ยวขวาครับ
เลี้ยวขวา สู้ๆค่ะแวะกินน้ำนะคะยี่ยี่ห้าเลี้ยวขวาสิบโลตรงนะคะสิบโลตรงไปเลยค่ะสิบเอ็ดสิบเอ็ดตรงไปเลยค่ะตรงธงค่ะพี่แวะเอาน้ำได้
เลี้ยวขวาสิบโลตรงนะครับ
ตรงธงค่ะสิบเอ็ดโลไปตรงธงยี่ห้าเลี้ยวขวา
ห้าเลี้ยวขวาซ้าย
ใช่สิบเอ็ดตรงธงเลยพี่กินน้ำได้กินน้ำด้วยกันสวัสดีค่ะ นึกว่าฝันไป
ยี่ห้าเลี้ยวขวาครับผม
ยี่ห้าเลี้ยวขวานะคะ น้ำน้ำอยู่ข้างหน้าลูกน้ำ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 ของหนูอยู่ข้างหน้า
เลี้ยวขวานะครับ
สู้ๆค่ะ โห สาวๆต้องมาลำบากเนอะ
ใช่ครับขวาไปเลยครับ
สู้ๆค่ะเลี้ยวขวาค่ะ
เลี้ยวขวานะครับเลี้ยวขวา
สู้ๆค่ะ เลี้ยวขวาเลยค่ะ สิบเอ็ดตรงไปนะคะไปตรงธงเลยค่ะเอาน้ำกับเกลือแร่ตรงนี้ได้นะคะ
ไปเดี๋ยวเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา
สู้ๆค่ะ ล่าเริงหน่อยค่ะล่าเริงหน่อยค่ะ สู้ๆ
ไปไปนู่นเหมือนกันครับตรงไปเลย
สู้ๆค่ะ ขวานะคะเลี้ยวขวา กินน้ำก่อนค่ะใจเย็นค่ะใจเย็นแวะคุยกับเพื่อนก่อน
ป้ายดำตรงนะครับป้ายดำตรง
สู้ๆค่ะไปดำตรงค่ะแวะกินน้ำได้นะคะเราก็ไปตรงธงเลยค่ะสิบเอ็ดโลตรงไปนะคะ แวะกินน้ำกับเกลือแร่ได้นะคะเราก็ไปตรงธงเลยค่ะ
ป้ายดำตรงมานะครับ
สู้ๆค่ะ
ป้ายเหลืองเลี้ยวขวา
ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะ ตอนนี้ต้องบอกเป็นสีแล้วสมอง error ป้ายเหลืองป้ายเหลืองเลี้ยวขวาป้ายดำเลี้ยวซ้ายนะคะ แวะกินน้ำก่อนแล้วก็เลี้ยวนะคะ ป้ายดำไปตรงธงเลยนะเลี้ยวซ้ายกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน ป้ายเหลืองเลี้ยวขวาค่ะ สู้ๆนะคะร่าเริงค่ะร่าเริง พี่บอกร่าเริงไม่ไหวแล้ว ไปเรื่อยๆนิ่มๆนิ่มๆป้ายดำตรงไปนะคะ เอาน้ำกับเกลือแร่แล้วก็ไปตรงธงเลยค่ะสิบเอ็ดโลค่ะ ยี่สิบห้าโลเลี้ยวขวานะคะ สิบเอ็ดโลตรงนะคะ กินน้ำเกลือแร่ตรงนี้นะคะแล้วก็ไปตรงธงเลยค่ะ
ป้ายดำตรงฝั่งนี้ครับ
ป้ายดำเลี้ยวซ้ายป้ายเหลืองเลี้ยวขวานะคะ สิบเอ็ดโลตรงไปเลยนะคะ ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะกินน้ำกับเกลือแร่ตรงนี้ก่อนนะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ แวะกินน้ำก่อนค่ะ ไปดำตรงไปนะคะ เอาน้ำกับเกลือแร่ตรงนี้ลูก แล้วก็ไปตรงธงเลย เคารพธงชาติไม่ใช่ สู้ๆค่ะ ป้ายดำตรงไปนะคะสู้ๆค่ะป้ายเหลืองเลี้ยวขวาค่ะ กินน้ำกับเกลือแร่ด้วยกันตรงนี้นะคะ สู้ๆค่ะ สิบเอ็ดโลตรงไปเลยนะคะ สู้ๆจ้า พี่กินน้ำกับเกลือแร่ก่อนจ้า ค่ะ
จุดต่อไปจากนี้ไปหกโล
ละเริงหน่อยค่ะ <laughs> โกสเต สู้ๆค่ะยิ้มหวานได้นะคะไม่ไหวแล้วไปดำตรงไปนะคะเอาน้ำเกลือแร่ตรงนี้แล้วก็ตรงไปเลยค่ะใช่ใช่ตรงธงอะค่ะไปเหยียบธงเลยค่ะ เหยียบเหยียบข้างล่างไม่ใช่เหยียบธง ไปแล้ว เลี้ยวขวานะคะแวะกินน้ำก่อนค่ะ
อันนี้ก็ได้ วิ่งวิ่งวิ่งตามระยะสิบไป
ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายค่ะ กินน้ำตรงนี้ก่อนนะคะ เลี้ยวซ้าย สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะ รับน้ำตรงจุดข้างหน้าเลยนะคะ กินน้ำเกลือแร่ตรงนี้ก่อนนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวาสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะ งงแล้วตอนนี้ กินน้ำก่อนนะคะแล้วเลี้ยวซ้าย สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะเอาน้ำตรงนี้ได้เลยนะคะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวา กินน้ำตรงนี้นะคะน้ำกับเกลือแร่ค่ะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวายี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะสิบเอ็ดเลี้ยวซ้าย กินน้ำตรงกลางเลยนะคะ ค่ะกินน้ำตรง กินน้ำก่อนแล้วก็ตรงไปเลยค่ะ สิบเอ็ดตรงไปสิบเอ็ดตรงไป ยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะ สิบเอ็ดตรงไปค่ะยี่สิบห้าเลี้ยวขวา โหยเก็บขยะไว้ด้วย สลับถุงดำเปลี่ยนเอาของเปลี่ยนได้นะ
ยังมีอยู่ค่ะยังมีอยู่ข้างหลังค่ะ เดี๋ยวเทเอา
อ๋อมีมีเขามีถุงดำเปลี่ยนป่ะไม่รู้เทนี่ก็ได้นะคะ
มีมีค่ะมีอยู่ข้างหลังตัวเองค่ะ
อ๋อ สุดยอด
ในกระเป๋าตัวเอง
เดี๋ยวสู้ๆค่ะตรงไปนะคะสิบเอ็ดโลตรงไปนะคะแวะกินน้ำก่อน มีน้ำกับเกลือแร่นะคะแล้วก็ ไปเลยค่ะตรงธงเลยค่ะ ใช่ค่ะ ซ้ายเลยนะคะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน กินน้ำแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะสู้ค่ะตรงไปเลยนะคะกินน้ำตรงนี้ก่อน สู้ๆค่ะ ซ้ายนะคะสิบเอ็ดโลซ้ายค่ะ กินน้ำก่อนนะคะ สู้ๆค่ะ ยี่สิบห้าโลเลี้ยวขวานะคะ สิบเอ็ดตรงไปนะคะแวะกินน้ำก่อนค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวขวาไปยี่สิบห้าเลยพี่พี่สุหาสลับวิบกับใครไหม <laughs> พี่อยากวิ่งยี่สิบห้าพี่หาแลกวิบได้เลย มาแล้วเพลินใช่ไหมนี่ไงน้องเขาจะวิ่งสิบว่ะ สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะแวะกินน้ำก่อนแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะ สู้ๆค่ะสิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะมาแล้วสิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะเอาน้ำกับเกลือแร่ตรงนี้ค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะสิบเอ็ด โอ้หนูลิ้นพันกันหมดแล้วสิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะ ค่ะพี่แวะกินน้ำเกลือแร่ตรงนี้ได้เลยนะคะ สู้ๆค่ะสิบเอ็ดโลตรงไปเลยนะคะ กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้าย มียี่สิบห้าอีกไหมเนี่ยสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายเลยนะคะ กินน้ำก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดี หยุดก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบสิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายค่ะกินน้ำกินท่าก่อน อะ สู้ๆค่ะยี่สิบห้าโลเลี้ยวขวานะคะสิบเอ็ดเลี้ยวซ้าย เอาน้ำตรงนี้เลยค่ะ สู้ๆสู้สู้ สู้สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะ สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะ กินน้ำตรงนี้ค่ะสู้ๆค่ะ มารับภาพฟรีที่ RayongSport ดอท คอม นะคะ สิบเอ็ดโลตรงไปทางนู้นเลยค่ะเอาน้ำก่อนค่ะเอาน้ำเราตรงไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะสิบเอ็ดโลตรงไป สิบเอ็ดโลตรงไปเลยค่ะ สิบเอ็ดโลตรงไปเลยนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวาค่ะรับน้ำข้างหน้าก่อนนะคะ สิบเอ็ดโลตรงไปค่ะ ยี่สิบห้าเลี้ยวขวา ค่ะ เลี้ยวซ้ายนะคะสิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะ
เอาน้ำมาให้ได้ไหมทั้งสามแผ่นนะใส่ไปแช่ด้วย
สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะรับน้ำข้างหน้าค่ะสู้ๆ
ต่อไปต่อไปไม่มีเนินแล้ว
สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวารับน้ำตรงนี้นะคะ
ห้าสิบทางนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ค่ะวิ่งกลับมา ตรงนั้น สู้ๆค่ะเอาลงสิบเอ็ดเลี้ยวเลี้ยวซ้ายนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวา
ฝ่ายขวาเติ้ลเราอะ
ค่ะเลี้ยวซ้ายนะตัวเองอ่ะ ยี่ยี่ห้าเลี้ยวขวาสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะ อย่าไปเลี้ยวสลับกันนะ ไปได้ไปดูได้ค่ะแล้วค่อยกลับมา สู้ๆค่ะเลี้ยวเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลยอ่ะ
ถ้าสิบเอ็ดไปยี่สิบห้าให้สองเหรียญ
แล้วให้ยี่สิบห้าไป
สองเหรียญครึ่งดิ
ไม่ให้ครับ
สู้ๆค่ะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวาค่ะ อย่าไปผิดนะใช่ค่ะ สู้ๆค่ะสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะ อยากไปดูน้ำตกก็เลี้ยวขวาค่ะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะ เท่าไหร่ตัวเองไม่เห็นบีบ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายค่ะ ตัวเล็กตัวน้อยมาลำบากอะไรในป่าเนี้ย กินน้ำตรงนี้ก่อน สู้ๆค่ะโอ้โหลม เย็นสบายไหมพี่ รู้สึกสบายกินน้ำก่อนค่ะแล้วค่อยไปสบายกันต่อ
Slow motion
มาค่ะมาค่ะ ส่งส่งเสียงได้ส่งเสียงได้ส่งเสียงหน่อย สุดยอดสุดยอดสิบเอ็ดโลตรงไปนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวาค่ะ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวานะคะ เอาน้ำตรงนี้ค่ะสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายยี่สิบห้าเลี้ยวขวามียี่สิบห้าไหมเนี่ย ใช่ค่ะถ้าพี่อยากไปดูน้ำตกพี่ก็เลี้ยวขวาเล่นแล้วค่อยกลับมา สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวาค่ะ สู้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 ยี่สิบห้าโลสู้สู้
จุดที่สามแล้วก็แม่น้ำที่สี่ก็คือบนยอดเขาได้
ยี่สิบห้าโลเลี้ยวขวานะคะสิบเอ็ดเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวมี
สู้ๆตัวเองไหวไหม
แล้วก็ติดในเกลือแร่
สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายค่ะสู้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 
เกลือแร่จะมีจุดนี้จุดเดียวของระยะ
ใช่ค่ะสิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพจอะไรคะ
RayongSport ค่ะ สวัสดีค่ะ
รันทูกาเฟอร์ค่ะ
อ๋อตัวเอง ที่มาช่วยสตาฟ ไม่ได้ถ่ายถ่ายไปลงดูเอง สู้ๆค่ะ
พ้นจากนี้ก็ลงไปก็หมดครับลงไปก็เข้า
sweeper เราหน้าตาล่าเริง สุดได้นอนบ้างหรือเปล่าเนี่ย สู้ๆค่ะ ใช่ใช่ สู้ๆค่ะ
เอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่
สู้สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวาค่ะ โอ้ยลูก ถ้าอยากไปดูน้ำตกก็เลี้ยวขวาได้นะ สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายนะคะยี่สิบห้าเลี้ยวขวา ค่ะถ้าอยากดูน้ำตกก็เลี้ยวขวาไปเล่นกับยี่สิบห้าได้ สิบเอ็ดเลี้ยวซ้ายค่ะ
วิ่งน้ำแค่ประมาณตาตุ่มครับ
เฮ้ยถ้าอยากเปียกต้องกลิ้งอ่ะ
พร้อมเป็นทางข้าม
สู้ๆค่ะ ตัวเองร้องเพลงมาเลยใช่ไหมเนี่ย คุยกับตัวเองละเริ่มคุยกับตัวเองละ
เมื่อกี้ผมต้องขอโทษ ข้าวของเด็ก
สิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายค่ะรับน้ำตรงนี้นะคะ สู้ๆค่ะสิบเอ็ดโลเลี้ยวซ้ายค่ะ สาวๆไม่ไหวก็นั่งพักก่อนนะคะ สู้ๆตัวเล็กตัวน้อย